大家好สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราทุกคนนะคะจะต้องหันมาออกกำลังกายค่ะ เพื่อทำให้ตัวของเราเองนะคะ มีภูมิคุ้มกัน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ คำว่าออกกำลังกายนะคะ ในภาษาจีนกลางนะคะ เราจะใช้คำว่า锻炼身体锻炼身体คำนี้นะคะค่ะสำหรับครูเองนะคะ กีฬาที่ครูชอบออกกำลังกายค่ะ ก็คือการวิ่งค่ะ เผาปู้ เผาปู้คำนี้นะคะก็จะแปลว่าวิ่งค่ะ สำหรับผู้หญิงบางคนนะคะ อาจจะไม่ชอบให้มีเหงื่อมากมายนะคะ อาจจะชอบกีฬา การเล่นโยคะนะคะ โยคะในภาษาจีนกลางนะคะ ออกเสียงว่า หยูเจีย หยูเจีย คำนี้นะคะก็จะแปลว่าโยคะนะคะ หรือผู้ชายนะคะอาจจะชอบเล่นบาสเกตบอลนะคะบาสเกตบอลในภาษาจีนกลางนะคะ ออกเสียงว่าหลานฉิว หลานฉิว หรือว่ากีฬาโปรดของผู้ชายนะคะ ก็จะมีการเล่นฟุตบอลค่ะฟุตบอลนะคะ ในภาษาจีนกลางนะคะ เราจะใช้คำว่า จูฉิว จูฉิว หรือผู้ชายบางคนนะคะ อาจจะชอบเล่นกีฬาเทนนิสค่ะ เทนนิสนะคะ ใช้คำว่า หว่างฉิว หว่างฉิว หรือเราอาจจะชอบเล่นกีฬาที่เป็นทีมนะคะเป็นทีมแบบ วอลเลย์บอลค่ะวอลเลย์บอลนะคะ เราจะใช้คำว่าผายฉิว ผายฉิว หรือเราอาจจะชอบการเล่นตีปิงปองนะคะตีปิงปองนะคะ เราจะใช้คำว่าพิงพังฉิว พิงพังฉิว สำหรับกีฬา ที่สามารถเล่นได้คนเดียวนะคะ ก็เช่นกีฬาว่ายน้ำค่ะว่ายน้ำนะคะ ใช้คำว่าโยหยง โยหยง หรือบางคนอาจจะชอบปีนเขานะคะ ใช้คำว่าผาชาน ผาชาน หรือเราอาจจะเล่นกีฬาด้วยการตีแบดมินตันค่ะตีแบดมินตันตบเลยนะคะแบดมินตันนะคะ เราจะใช้คำว่า หยู่หมาฉิว หยู่หมาฉิวคำนี้นั่นเองนะคะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ออกกำลังกายนะคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวของเราเองในขณะนี้นะคะค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วมาพบกับความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ วันนี้ลากันก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ